นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ กราบนมัสการขอโอกาสองค์หลวงพ่อใหญ่ ขอโอกาสแด่พระมหาเถระคณะสงฆ์ภิกษุทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพ เจริญพรญาติโยม ญาติธรรมประชาชนทั้งหลายพากันนั่งให้สบาย พากันนั่งสมาธิ ทำใจให้สงบ ทำใจให้เป็นบุญมากที่สุด วันนี้ เราพากันมาประพฤติปฏิบัติธรรม มาทำบุญกุศลในวาระต่างๆ ซึ่งวันนี้เวลา 10 นาฬิกา จะได้ทำพิธี สวดมาติกาบังสุกุลอุทิศบุญกุศล แล้วก็นำสรีระ ร่างกายของโยมอ้วน ไปประชุมเพลิงณเมรุของวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามแห่งนี้ โยมอ้วนเป็นคนดีมาก เป็นคนดีพิเศษ เป็นลูกศิษย์เก่าแก่ เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศลเสมอมา ตั้งมั่นใน พระรัตนตรัย จนถึงวาระสุดท้าย พร้อมทั้งญาติพี่น้องวงตระกูลก็เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศลภาพรวม ถือว่าเป็นคนดี เป็นคนดีกันทุกคน โยมอ้วน รับราชการเป็นครู สมัยก่อนโน้น พุ่มพวงดวงจันทร์นักร้อง ก็เป็นโรคแพ้ภูมิได้ลาละสังขารจากไป โยมอ้วนเองก็เป็นโรคแพ้ภูมิเหมือนกันท่านจึงได้ลาออกจากการเป็นครู พอเห็นภัยของชีวิตมรณะภัย จึงได้ลาออกมาอยู่วัดปฏิบัติธรรมถือศีล จากนั้นมาก็เป็นเวลาร่วม 30-40 ปีแล้ว ที่ท่านได้มาปฏิบัติธรรม อยู่กับหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อกัณหา ท่านทำเต็มที่ปฏิบัติเต็มที่จึงได้เป็นคนใจดีใจสบาย แต่ก่อนอ้วน ต่อมาปฏิบัติไปแล้วก็ไม่อ้วนแล้วนะ แต่ว่าใจดีใจสบายยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ เพื่อนๆส่วนใหญ่ ที่พากันสงสารผมอ้วน ก็พากันตายไปก่อนมันก็หลายๆคนหลวงอ้วนอยู่ได้นานมาก เพราะอาศัยการปฏิบัติธรรม โยมอ้วนได้ลาละสังขารเมื่อ3 วันก่อนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ที่อยู่ใกล้บ้าน ท่านเป็นคนอยุธยา หลวงพ่อใหญ่ท่านก็เลยบอกโยมโด่งว่าหลวงอ้วน ถ้าให้สะดวกนะ ญาติญาติพี่น้องก็ให้ประชุมเพลิงที่วัดทับทิมแดง นะถ้าให้สะดวกหลวงพ่อใหญ่ก็มาประชุมเพลิงในวัดป่าทรัพย์ทวี ทางญาติญาติพี่น้อง ก็มีความเห็นว่าให้สะดวกหลวงพ่อใหญ่ ดีกว่า จึงได้นำสรีระร่างกายมาเป็นบุญกุศลที่นี่ วันนี้เป็นวันประชุมเพลิง การจัดงานก็ปฏิบัติไปตามคำสอนพระพุทธเจ้า ให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยเป็นบุญกุศลมากที่สุด พระผู้ที่จากไปต้องการบุญกุศลมากที่สุด และผู้ที่ทรงบุญกุศลมากที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง และความพร้อมเพรียงของญาติญาติ ความสามัคคีในการทำบุญกุศลของญาติญาติก็เป็นพลังใหญ่ให้ผู้วายชน ให้เราปฏิบัติให้ถูกต้องตรงพระพุทธเจ้าอย่างนี้ มนุษย์เราทุกคน คือผู้ที่เกิดมามีโอกาสอันประเสริฐ ที่จะได้พากันเข้าใจให้ถูกต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า อย่าทำไปตามอารมณ์ อย่าไปทำตามความรู้สึก มันเป็นอวิชชาเป็นความหลง เราพากันทำตามอารมณ์ก็จะเป็นได้เพียงคนที่เขาพูดกันว่าคนก็คือทำทั้งดีทั้งชั่ว รักคนกันไป ส่วนมนุษย์ก็คือผู้ที่ใจสูงเข้าใจถูกต้องความเห็นถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง เราดูประวัติศาสตร์ ก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะได้ตรัสรู้ ท่านฉันภัตตามธุปายาสของนางสุชาดา ท่านก็มาทบทวนดูว่ามันต้องหยุด การเวียนว่ายตายเกิดด้วยการหยุดวัฏสงสาร หยุดกรรม เราต้องไม่ทำตามความหลงตามอวิชชา นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปด เราต้องพากันมาหยุดตัวเอง จะได้เข้าสู่ทางอันประเสริฐ พากันเป็นพระกัน พระก็คือธรรมะ ธรรมะก็คือพระคือผู้ประเสริฐ จำแนกมาเป็นพระวินัย เป็นข้อฝึกข้อปฏิบัติ ที่ทำให้เราเป็นผู้ประเสริฐอีกทีนึง เราจึงพากันเรียกว่าเป็นศาสนา ซึ่งสิ่งสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้า ผู้ที่พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง เราพากันมารู้ทุกข์กำหนดรู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์รู้ข้อปฏิบัติพ้นทุกข์ นี่คือเราเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เอาพระพุทธเจ้าเป็นแนวทางในชีวิตเพื่อจะหยุดวัฏสงสารของตัวเอง หยุดความลุ่มหลง เรามาหยุดทางกายทางวาจาทางใจ โดยเฉพาะเรื่องใจนี้สำคัญ ให้เราทุกคนทุกท่าน หยุดมีเพศสัมพันธ์ทางใจ ให้เราตั้งเจตนาว่าเราต้องหยุดคิด หยุดพูดหยุดทำ ไก่เนี่ยมันฟักไข่3 อาทิตย์มันออกเป็นตัว เราต้องหยุดวัฏสงสารของตัวเอง ต้องสร้างเหตุ ต้องมาหยุด อยู่กับปัจจุบัน หยุดแล้ว เราจะไปอยู่กับอะไร ก็ให้เราอยู่กับปัจจุบัน บนความไม่เที่ยง ไม่เที่ยงแท้ถาวร อยู่กับไตรลักษณ์ของเรามีสติสัมปชัญญะของเรา อยู่กับลมหายใจเข้าออกของเราชัดเจน ถ้าอิริยาบถมันหยาบลมมันแรง ลมหายใจมันหยาบ อยู่กับลมหายใจก็เป็นการตัดอดีตตัดอนาคต เราทุกท่านทุกคน ต้องเข้าใจ อริยสัจสี่พากันรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์ข้อปฏิบัติพ้นทุกข์ ถ้าเราเข้าใจเราก็ปฏิบัติได้ทุกที่ทุกแห่ง ทำได้ทุกเวลา มาทำที่ตัวเรานี่แหละ ปฏิบัติที่ตัวเรานี่แหละ เราจะได้พากันเข้าถึงพระธรรมวินัยของพุทธเจ้า มีความเห็นที่ถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง ในปัจจุบันของเรา ทำอย่างนี้มันถึงแก้ปัญหาได้หมดปัญหาได้ พระพุทธเจ้าจะให้เราพากันพัฒนาวิทยาศาสตร์ ในแบบที่ไม่เบียดเบียนกัน ก็คือต้องมีคุณธรรม มีศีลธรรมพัฒนาจิตใจ ให้อยู่ในศีลในธรรมด้วย เราทุกคนถึงจะเป็นมนุษย์ที่ดับทุกข์ได้ในปัจจุบัน ไม่ต้องมารอตายก่อน เรียกว่าเราเป็นทางสายกลางในปัจจุบัน ปฏิบัติอย่างนี้แก้ปัญหาได้ มันไม่เกี่ยวกับคนจนคนรวย ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเด็กเป็นคนแก่ เราแก้ตัวเองนี่แหละ ในปัจจุบันนี่แหละ แล้วเราจะเป็นคนไม่เครียดมีความสุข เราทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ เพราะเราทุกคนมีร่างกาย มีโอกาสอันประเสริฐแล้ว เกิดมาก็เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้ว เห็นตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกวันเสื่อมลงทุกวัน เราต้องพากันรีบเร่งปฏิบัติ ฝึกฝนตนเองอย่าได้ประมาท ให้เราพากันมาปฏิบัติฝึกใจตัวเองให้มาก พากันฝึกปฏิบัติได้ ทุกคน นอกจากเราสมองไม่ปกติเท่านั้นแหละ เพราะเราแก้ตัวเองไม่ใช่ไปแก้คนอื่น อย่าไปโมเพลิดเพลินในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ เป็นขยะของโลก ความแก่ความเจ็บความตายพัดพรากนี้ ก็ถือเป็นขยะของความหลงเหมือนกัน จะมัวแต่ไปวุ่นวาย จะพากันมาถือแบรนด์เนมความเป็นมนุษย์เฉยๆเราต้องฝึกใจเรา ให้มันสูงขึ้น พระพุทธเจ้าจึงให้เราเสียสละทุกอย่าง อดีตก็ให้เป็นศูนย์อนาคตก็ให้เป็นศูนย์อยู่ปัจจุบันนี้แหละ เป็นปัจจุบันธรรม เรื่องศีลธรรมเป็นเรื่องหยุดพลังงานเวียนว่ายตายเกิด ทุกท่านทุกคนพากันเข้าใจ วันหนึ่งก็มี24ชั่วโมง นอนนี่ก็6ชั่วโมง เวลาที่เหลือเวลาตื่น ก็คือเวลาที่เราทำงาน พร้อมกับการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมไปกับการทำงาน อย่าหลงประเด็น เราต้องมีความสุขในการทำงาน เราจะได้ไม่เป็นโรคซับจาง ก็คือโรคไม่มีความสุข เราทำอย่างนี้นะ มันจะก้าวไปเรื่อยแก้ที่ใจของเรา กายวาจา ก็ทำตามที่ใจสั่งนั่นแหละเหมือนรถยนต์นะ เราขับไปมันก็ทำตามคนขับนั่นแหละ คนเราเนี่ยจะเป็นตามใจตามอารมณ์ ของตัวเองมันก็เป็นบ้าไป หลงไป อยากให้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นอย่างนู่นอย่างนี้บ้าไป เราต้องมารู้จักตัวเราเองต้องมีสติให้มันทัน มันอยากแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องของสังขารมัน ช่างเขาไหม เราต้องหยุดโลกกับธรรมเพื่อหยุดที่ใจ เราพัฒนาไป อินทรีย์ก็แก่กล้าไป อยู่ไหนก็ปฏิบัติที่นั่นแหละ มีความสุข ในปัจจุบัน เราจะมัวจะหลงไปเรื่อยไม่ได้นะ การแก้ไขตัวเองมันต้องแก้อย่างนี้ สำหรับผู้ที่ไม่ได้บวช เราทำตามพระพุทธเจ้า ก็จะเป็นพระอริยเจ้าได้ ตั้งแต่โสดาบันจนถึงอนาคามี ส่วนผู้ที่บวช เราสามารถเป็นได้เป็นพระอรหันต์ เพราะเรามีสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบกว่า เราได้สมัครสมานสามัคคี พากันมาส่งโยมอ้วนเป็นครั้งสุดท้าย กลับบ้านแล้วกลับวัดตัวเองแล้ว ก็ให้มีความสุขในการทำงานในการปฏิบัติธรรม ให้ตั้งอยู่บนความไม่หลงไม่ประมาท การปฏิบัติมันอยู่ทุกแห่ง มันง่าย อย่าไปตามอารมณ์ตามความหลงไม่ได้ บุญกุศล ที่พวกเราสามัคคีกันทำครั้งนี้ ก็ขอส่งให้โยมอ้วน ให้ได้รับบุญกุศล เดินทางไปสู่สุคติสู่สวรรค์มรรคผลนิพพานณโอกาสนี้ ขออวยพร ให้คณะสงฆ์พุทธบริษัททุกท่าน ได้เอาพระธรรมคำสอนที่เป็นศีลสมาธิปัญญา ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วไปปฏิบัติ ทุกท่านทุกคนจะได้พรอันประเสริฐ ที่ทำเอาเอง คำสอนของพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่านบอกท่านสอนแล้ว แต่การทำเป็นเรื่องของเราเองทุกคน จะได้เข้าถึงความร่มเย็นคือพระนิพพาน ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ